สวัสดีครับทุกคน ผมก็จะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยนี้นะครับ เป็นถ้วยที่ผมเพิ่งได้ลองเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่แปลกเลยก็คือไม่ต้องต้มน้ำนะครับ ใช้น้ำธรรมดาน้ำไม่ต้องร้อนอะไรเลยครับ ก็ทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้สุกได้นะครับ เนี่ยครับน้ำเปล่าครับ น้ำไม่ร้อนนะครับ ดูนะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมครับ ไม่เชื่อทุกคนคอยดูนะครับ ข้างในก็จะมีช้อนนะครับ มีเครื่องปรุงครับ แล้วก็มีเป็นน่าจะเป็นเห็ดนะครับ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ อืม แล้วก็เป็นก้อนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ข้างในก็จะเป็นถ้วย อ่า และที่สำคัญไม่ได้เลย ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ ที่มันทำให้มันร้อนนะครับ จะดูกันครับว่ามันจะร้อนได้ขนาดไหนครับ เราก็ฉีกซองลง แล้วก็ใส่ไปในถ้วยเลยนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็เทน้ำครับ ไม่ต้องเทไม่ต้องเยอะมากครับ เพราะมันจะเดือดมาท่วมครับ เทพอประมาณเลยนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ มันจะฟูขึ้นมาทันทีเลยครับ เป็นไงครับ เดือด โอ้โห ฟันขึ้นเลยครับ สุดยอดครับ แล้วเราก็เทเครื่องปรุงเทอะไรให้พร้อมแล้วก็เทน้ำลงไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรานะครับ เทน้ำลงไปครับ ใส่เครื่องปรุงเสร็จก็เตรียมปิดฝาครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าหก นาทีครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะสุกครับ นี่มีผักครับ
ทำให้เหมือนกันนะ
<laughs> ผักน่าจะเป็นกะหล่ำครับ กะหล่ำ กะหล่ำปีซอย
ปิดฝา
เดี๋ยวมาปิดแล้วครับ เดี๋ยวคอยมาดูครับว่ามันจะสุกจริงหรือเปล่าครับ
ปูปะ
เทน้ำลงไปครับ
กินเลย
มีถ้วยน้ำ อะไร